สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง ตำแหน่งปั๊มติ๊ก Honda CR-V G สาม สำหรับตัวปั๊มติ๊กของรถ Honda CR-V G สาม จะอยู่ด้านใต้ของเบาะหลังฝั่งคนนั่งข้างนะครับ เราจะต้องทำการดึงตัวเบาะหลังตัวนี้ขึ้นมา ถึงจะเห็นตัวตำแหน่งของปั๊มติ๊กนะครับ วิธีการให้เราดันตัวที่นั่งของเบาะหลัง เลื่อนไปด้านหลังให้สุดนะครับ หลังจากนั้นให้เราดึงตัวคันล็อกของตัวพนักพิงเบาะนะครับ เพื่อพับตัวพนักพิงลงมา ให้เรามองดูที่ด้านหลังของตัวเบาะนะครับ จะมีสายอยู่เป็นตัวล็อกตัวเบาะหลังนะครับ ดึงสายตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ดันตัวเบาะขึ้นไปนะครับ เพื่อความปลอดภัย ให้เรานำสายตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อคล้องกับตัวด้านข้าง ตัวนี้นะครับ กันเบาะหล่นลงมานะครับ จากนั้นให้เราดูที่ด้านล่างของเบาะนะครับ จะมีตัวพรมที่ตัดอยู่นะครับ ดึงพรมตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะเห็นตัวปิด จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ถอดน็อตสามตัวนี้ออก ดึงฝาปิดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะเห็นตำแหน่งของตัวปั๊มติ๊กนะครับสำหรับเพื่อจะเปลี่ยนตัวปั๊มติ๊กตัวใหม่ หรือจะแก้ไขอย่างหนึ่งอย่างใดเกี่ยวกับตัวปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ